สารบัญข่าวสารวันนี้ แปลกแต่จริง พบขนุนก้านยาวถึง 120 เซนติเมตรที่จังหวัดชลบุรี ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีพบไหโบราณอายุกว่า 200 ปีจำนวนมากใต้พื้นโบสถ์วัด ขณะยกพื้นหนีน้ำท่วม ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย พาไปทำกิจกรรมท้าความสูงกับเรือลากร่มเกาะเฮจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับวันนี้นะครับแหมมีเรื่องของคนโชคดี
ใช่แล้วค่ะ
นะครับที่ถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่ 1 เมื่อวานนี้มาให้ได้ติดตามกันด้วย
ไม่ได้อิจฉาเลยนะ แต่อิจฉามากมาก
โอ้โห ตามนั้น
สุด <chuckles>
เลย
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ว่าข่าวแรกนะครับเราไปติดตามเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจ
ใช่แล้วค่ะ
กันก่อนดีกว่าจะบอกว่าแปลกก็แปลกนะครับไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับเขาไปพบ
ค่ะ
ขนุนนะครับไม่ใช่ทุเรียนเป็นขนุนก้านยาวนะครับ
ค่ะ
ยาวแค่ไหนเขาบอกวัดออกมาได้120
เนี่ยดูสิ
เซนติเมตรนะครับเจ้าของเนี่ยบอกว่ามีพ่อปู่มาเข้าฝันด้วย
เมตรกว่า ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่นี่ทุเรียนหรือว่าขนุน
นั่นน่ะสิ แต่ทุเรียนก็ไม่ยาวขนาดนี้นะพี่ ปกติทุเรียนก็สัก2
นะครับ
คืบเต็มที่
หรือเป็นทุเรียนก้านยาวมากแต่หนามมันสั้น
มันสั้นไม่คมใช่ไหมไม่แหลม <chuckles>
นะครับเอาสรุปเป็นว่าเป็นขนุนนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่
ไม่ใช่ละ ค่ะ
5/1 หมู่ 6 ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองนะครับเจ้าของบ้านชื่อว่านางสุนีนะครับราศีจันทร์วัย 70 ปีแล้วนะครับปกติทั่วไปแล้วเนี่ยขนุนจะมีก้านยาวเนี่ยประมาณเท่าไหร่คุณรู้ไหม
สักคืบหนึ่งได้ไหม2 คืบ
ประมาณสักเขาบอกฟุตหนึ่งหรือไม่เต็มที่ก็2
ได้
ฟุตนะครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยก้านเนี่ยยาวถึง120
ค่ะ
เซนติเมตร
ใครเอากาวตาช้างไปหยอดหรือเปล่า
4 ฟุตต้องบอกแบบนี้
ค่ะ
คิดกันง่ายๆนะครับสอบถามลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้สนใจต้นขนุนข้างศาลแต่อย่างไรนะครับจนกระทั่งฝัน ว่ามีพ่อปู่มาบอกนะครับว่ามีของดีอยู่ข้างๆศาลพ่อปู่จึงไปตรวจสอบดูนะครับพบขนุนดังกล่าวส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็จะนำขนุนเนี่ยไปรับประทานเป็นยาฉะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากได้เอาไปกินเพื่อรักษาสุขภาพก็ไม่ว่ากันโอ้ใจดีด้วย
โอ้โห
แต่รสชาติจะเป็นอย่างไรเนี่ยบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกครับ
สงสัยจะหนักมากยาว
ทานตรงก้านมันแล้วเอาเนื้อเก็บ
จริงเหรอคะ ไม่ใช่แล้วค่ะพี่ ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นได้ เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบรองคนแรกเลย
ก็เห็นมันแปลกที่ก้านไงแล้วไปกินเนื้อมันจะช่วยอะไรได้
เก็บก้านไว้สิแปลกแบบนี้ กินลูกให้หมดแล้วก็เก็บก้านเอาไว้ แต่ไม่เห็นลูกแล้วนะหลังจากนี้ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรตีโอ่งเรียกว่าที่นี่ต้นตำรับหนึ่งเดียวในภาคใต้เลยทีเดียว ภาษาท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโรตีปาแยนะคะมาจากการใช้โอ่งนี่แหละในการอบโรตีให้สุกคุณพี่ที่เป็น
เหมือนพิซซ่าโอ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
คล้ายๆกันแต่นี่เป็นโรตีนะคะคุณพี่เจ้าของกิจการต้นตำรับนี่เขาบอกว่าชื่อคุณฮามะซามาลีอาแวอายุ
ครับ
43 ปีนะคะโรตีโอ่งของคุณพี่เนี่ยเขาแตกต่างจากโรตีทั่วๆไปมีส่วนผสมหลักเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นก็คือแป้งสาลีน้ำตาลแล้วก็น้ำนะคะนำมาคลุกเคล้ากันหลังจากนั้นก็นำไปนวดนวดนวดนี่แหละค่ะแล้วก็ปั้นแผ่ให้มันเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็นำไปย่างอยู่ในโอ่งนะคะคล้ายๆกับพิซซ่าเหมือนที่พี่เจี๊ยบบอกเลยนะ
ครับ
ก็จะใช้ใบตองเนี่ยเป็นตัวถาดรองด้วยนะคะพอสุกแล้วเนี่ยก็นำไปรับประทานคู่กับแกงเนื้อหรือว่าแกงแพะปกติแล้วเนี่ยคนที่จะรับประทานได้ต้องโทรสั่งจองเท่านั้นนะคะเพราะว่ามีการนำไปใช้ในงานบุญงานเลี้ยงต่างๆในทุกเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมนี่แหละแผ่นหนึ่งไม่แพงด้วยแผ่นหนึ่ง20 บาทเอง
โอ้ต้องบอกว่าจะทานต้องต่อคิวต้องโทรจองกันเลยนะ
ของเขาดีจริงแบบนี้นะคะ
นะครับ แต่ว่าเป็นของดีของดังประจำจังหวัดเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับไปที่เรื่องที่หลายคนควรจะต้องอิจฉากันบ้าง เราสองคนก็อิจฉา
มากด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันหวยออกนะครับ
ค่ะ
มีหนุ่มใหญ่นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นลูกจ้างร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยต้องบอกว่าดวงดีมากๆนะครับถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่1รับเงินสดไป4ล้านบาท
ค่ะ โอ้โห
ทราบชื่อนะครับชื่อว่าพี่สมาน
แหม่เรียกพี่นับญาติกันเลยทีเดียว
<laughs> นะครับวัยก็ 43 ปีเป็นพี่จริงๆนะครับลูกจ้างร้านรับซื้อของเก่านะครับโดยถูกลอตเตอรี่เนี่ยประจำงวดวันที่
ค่ะ
16 มิถุนายน 2558 ก็คืองวดเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
รางวัลที่ 1 นะครับหมายเลข 644742 จำนวน 1 ฉบับนะครับก็คิดเป็นมูลค่าก็ 4 ล้านบาท
ค่ะ
สอบถามพี่สมานนะครับเล่าว่าช่วงที่กลับมาบ้านเพื่อทำนาในช่วง ในจังหวัดมหาสารคามนะครับมีโอกาสซื้อลอตเตอรี่3ใบ ใบละ 80 บาท
ไม่แพงด้วยซื้อตามกำหนดเลย
นะครับตอนแรกเนี่ยจะซื้อเลขท้ายก็คือ743ไม่ถูกนะ743เนี่ยแต่ร้านลอตเตอรี่เขาไม่มีเขาก็เลยหยิบ742มาให้1ใบ
ไม่มีไง ค่ะ
พอตกกลางคืนนะครับฝันประหลาด นะครับบอกว่าไปร่วมงานมงคลยิ่งใหญ่มีขบวนแห่สวยงามมีนางฟ้านางสวรรค์มากมายนะครับวันต่อมาเนี่ย หวยออกไปตรวจนะครับก็พบเลยว่าถูกรางวัลที่1ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย บอกผมได้วันหลังงวดต่อไป
แหมถ้าเกิดว่าจะรู้งั้นบอกตั้งแต่รู้เลขดีกว่า
ตกใจทีแรกแต่หลังจากนั้นพอตั้งสติได้นะครับจึงลงไปเขาเรียกไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.บรบือนะครับเพื่อเป็นหลักฐานส่วนเงินรางวัลที่ได้เนี่ยจะนำไปสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัดในหมู่บ้านเพื่ออุทิศให้กับบิดานะครับแล้วก็ปรับปรุงบ้านที่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อยู่เนี่ยให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะครับเงินที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกต่อไปนั่นเองครับ
บ้านพี่คุณพี่เขาญาติเยอะเนาะที่บ้านมีญาติเยอะมากมายเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพี่ท่านนี้ด้วยละกันนะคะ
รับผมเป็นน้องด้วย
ชื่อ แหมชื่นมื่นกันไปพอแล้ว
น้องเจี๊ยบเป็นน้องด้วย
ถ้ารับพี่เจี๊ยบรับชูก่อนดีกว่านะคะสีผิวอะไรใกล้เคียงกันของพี่เจี๊ยบนอกคอกไปนะคะ
เออ
ไปดูอีกหนึ่งที่ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปพบกับนักปั่นจักรยานล้อเดียวนี่แหละค่ะไม่ได้ปั่นทางลาบธรรมดานะคะปั่นขึ้นดอยสุเทพ
โอ้โห
ทุกเช้าเนี่ยปั่นไปกลับระยะทางรวมกว่า30 กิโลเมตรนะคะแค่2ล้อก็เหนื่อยแล้วปั่นขึ้นเขาอะ
ล้อเดียวเนี่ยนะ คือปั่นสองล้อเนี่ยยังมีโอกาสได้พักมือยังได้จับได้ทิ้งน้ำหนักบ้าง
ใช่ อันนี้ปั่นล้อเดียวต้องทรงตัวตลอดทางระยะทางไปกลับบอก30กิโลเมตรนะคะคุณพี่ท่านนี้คือคุณพี่สุริยนต์หรือว่าขวัญมหาวันนะคะอาชีพหลักของคุณพี่เขาบอกว่ามีอาชีพขายไก่ทอดประจำตลาดบ้านท่อเมืองลังนะคะก็ปกติแล้วก็คือนอกจากขายไก่แล้วเนี่ยก็ยังชอบกีฬาปั่นจักรยานมาตั้งแต่อายุ13ปี
แม่ ครับ
ซึ่งการปั่นจักรยานล้อเดียวเนี่ยไม่ได้ไปเรียนรู้มาจากไหนเลยนะคะดูจาก YouTube นี่แหละค่ะเทคนิคก็คือเล่นบ่อยๆค่ะพอเล่นบ่อยๆเขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยใช้วิธีการจับเสาไว้ก่อนแล้วก็ปั่นเพื่อการทรงตัว
ครับ
แต่ว่าพอเริ่มที่จะพยุงตัวได้ก็เริ่มที่จะปั่นออกเคลื่อนไหวไปข้างหน้าปั่นออกไปข้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่เกิน2สัปดาห์เท่านั้นคุณพี่บอกว่าไม่ต้องย่อท้อ2สัปดาห์เป็นแน่นอนนะคะฝึกบ่อยๆแบบนี้จนตอนนี้เนี่ยสามารถปั่นขึ้นดอยสุเทพมากกว่า100ครั้งแล้วอ่ะ
ครับ โอ้โห
เป็นไง
สุดยอดนะครับ
ขอสัก100 เมตรอะของเราอะ
เออ
ไม่ต้องถึงกับ30กิโลหรอก
มีทีมงานก็ฝากมาถามนะครับตอนขึ้นเนี่ยก็ว่าเหนื่อยแล้วไอ้ตอนลงเนี่ยอาจจะสบายแต่ลงไหวไหม
ค่ะ แต่ห่วงว่าลงไหวธรรมดาแล้วเอาอะไรเบรกอะคะพี่
นั่นน่ะสิก็นั่นไงครับเนี่ยไหลยังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้อันนี้
มีโอกาสจะไปถามมาให้แล้วกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาจะพาไปชมของโบราณนะครับกันที่จังหวัดปทุมธานีใกล้ๆแค่นี้เองนะครับมีการพบไหโบราณอายุกว่า200ปีครับ
ค่ะ ค่ะ